เมื่อดอกทองกวาวบานรับฤดูร้อน พร้อมสีส้มที่สดใส ผักผลไม้ตามฤดูกาล กลุ่ม We Happy จึงลงพื้นที่เยี่ยมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านร่องห้า เป็นศูนย์ที่นำแนวคิด สาม ดี ใช้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ครอบครัว และชุมชน เพื่อส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการดูแลเด็กปฐมวัย โดยในศูนย์มีการจัดสภาพแวดล้อมและจัดกิจกรรมสำหรับเด็ก ไม่ว่าจะเป็นแปลงผัก ทำปุ๋ยหมัก รวมถึงพื้นที่สร้างสรรค์ในศูนย์ และนอกจากนี้บ้านร่องห้ายังมีสิ่งที่น่าสนใจ คือบ่อ สิบสอง และเราได้มีโอกาสทราบถึงที่มาของจังหวัด
พะเยาครับ
อ๋อเหรอคะ
เนี่ยฮะขายาวเป็นแนวหน้าผานะครับถ้าเราถ้าเรานั่งโดรนหรือเราบินบินฮอดูนี่จะมีสันฐานเป็นหน้าผาที่ทอดยาวไปตลอดแนวครับตรงนี้ฮะ
อุ้ยดอกบัวสวย
ก็เพี้ยนครับเพี้ยนมาเป็นอ่าเพี้ยนหรือหุ้นห้วนมาเป็นพะเยา
พะเยา
ครับ
และเราอยู่กันที่บ่อ สิบสอง เป็นบ่อน้ำที่ไม่มีวันเหือดแห้ง ถือเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่เกิดขึ้น ถ้าท่านสงสัยว่าที่มาของบ่อ สิบสอง เป็นยังไง รอติดตามได้เลยครับ
นี่นะครับเมื่อก่อนเนี่ย ในในสมัย พ่อขุนเจียงเนี่ยเวลาท่านยกทัพมาเนี่ยเขาบอกจะยกทัพเขาจะเดินผ่าน ขึ้นมาทางบนสันดอย
เรียบริมผา
สันแลบหน้าผานะครับก็พาไพร่พลมา
ผาภูผายาวของเรานี่แหละ
ทัพผาขายาวของเราเนี่ยมารับ มารับหอกรับดาบกันตรงนี้แล้วก็ ชาวบ้านที่หาของป่าหรือมีอาชีพมีอาชีพเกี่ยวกับป่าก็จะมารับ รับมีดรับหอกรับดาบอะไรกันตรงนี้ครับ
อืม ตรงนี้ก็อาจจะเป็นร่องรอยที่เหมือนกับไอ้
ครับ
ครับ
นี่ใช่ไหม
ก็อย่างที่
ร่องรอยของการรับหอกรับดาบ
ครับ
อันนู้นอาจจะเป็นรับดาบพวกนี้ก็จะเป็นหอก
เรา
ดูดูดูนะ
ต้นไม้
ร่องรอยของต้นไม้ครับ อันนี้ความลึกเมตรแปดสิบ
อ้าวเหรอคะ
คือลักษณะของต้นไม้ในสมัยก่อนนะมันจะมีไม้ใหญ่ไม้เล็ก
ค่ะ
อันนี้ ต้นไม้ที่มันเกิด เกิดขึ้นมาเนี่ยมันตายลงและถูกไฟไหม้
อืม
มันก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อ ในหุบเขาเนี่ยมีเป็นร้อยร้อยบ่อ
อืม
โดยทั่วไป
ค่ะ
จริงๆตามตามป่าเนี่ยชาวบ้านเขาจะเรียกบ่อหมาเลีย
อืม
ซึ่งเวลาเขามาหาเห็ดหาของกินเนี่ยหมาถึงก่อน
อืม
ว่าจะไปกินน้ำซะหน่อยหมาเลียซะแล้ว ก็เลยเป็นบ่อหมาเลีย <laughs> ซึ่ง
และนอกจากบ่อ สิบสอง เรายังมีผาหัวเรือที่พาให้ท่านได้รับชม วิวทิวทัศน์ของจังหวัดพะเยา จากผาหัวเรือบ้านร่องห้า ยังมี นวัตกรรมผลิตจานชามจากใบไม้
คือแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยเราเราอยู่กับป่าเราดูแลป่าเนาะ แหล่งท่องเที่ยวและป่าชุมชนของเราเนี่ยปัญหาที่เกิดก็คือพวกนี้จะเป็นวัสดุเชื้อเพลิงแล้วเราต้องทำการกำจัดแล้วก็ต้อง เอ่อหางบประมาณในการเผาหรือทำลายทิ้งเพื่อลดวัสดุเชื้อเพลิงและลดปัญหาหมอกควันและไฟป่า ก็เลยมีแนวคิดที่ที่ว่าทำยังไงพวกนี้ให้ก่อเกิดประโยชน์ในชุมชนแล้วก็มีรายได้เสริม ก็เลย ดึง ไปติดต่อหาเครื่องมาทำแล้วก็นำกลุ่ม ในท้องถิ่นหรือท้องในกลุ่มของเราที่เป็นป่าชุมชนทั้งหมดเนี่ยมามามาเริ่มผลิตเป็นกลุ่ม เพื่อ ส่งเสริมอาชีพและรายได้ พร้อมกับลดปัญหาหมอกควันและไฟป่าลดโลกร้อน
และนี่คือบรรยากาศของบ้านผู้ใหญ่โกสินทร์ ร่มรื่น น่าทำกิจกรรมมากครับ และเรายังได้มีโอกาสไปเยี่ยมพื้นที่สร้างสรรค์ที่อยู่ในชุมชนหมู่ สิบสาม ตำบลบ้านต๋อม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา เป็นพื้นที่ที่ทำเพื่อเด็กปฐมวัยและเด็กเยาวชนในชุมชน เพื่อให้เกิดพื้นที่สร้างสรรค์พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก และเป้าหมายอย่างในวันนี้คือกิจกรรมครอบครัว สามดี ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านล่องห้า ซึ่งวันนี้คุณครูได้จัดกิจกรรมผลิตสื่อสร้างสรรค์สำหรับเด็กในครอบครัว สามดี ครอบครัวที่ส่งเสริมสื่อสร้างสรรค์ให้เด็กได้เรียนรู้ เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ให้เด็ก และสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว โดยนำแนวคิด สามดี ไปใช้ในครอบครัว
สวัสดีค่ะ วันนี้ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านร่องห้านะคะ ได้เข้าร่วมโครงการมหัศจรรย์นิเวศ สามดี เพื่อเด็กปฐมวัยค่ะ วันนี้ได้พาผู้ปกครองนะคะ ผู้ปกครองครอบครัว สามดี มาทำผลิตสื่อกันค่ะ ผลิตสื่อของเล่นเพื่อพัฒนา เด็กๆในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ
เหลือแล้วแล้วเข้า คุณแม่ชื่อ
คุณแม่ชื่อแม่จุ๊บแจงค่ะ เป็นแม่ของน้องน้ำหนาวค่ะ แต่เพราะปกติแล้วแม่เป็นคนเลี้ยงลูกไม่ติดจออยู่แล้วค่ะ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ทั้งสองคนก็คือพยายามหากิจกรรมให้ลูกทำ
คุณแม่กวางค่ะ
คุณแม่กวาง
เป็น ผู้ปกครองของน้องเจ้าขาค่ะ
อ๋อน้องเจ้าขา
ปกติจะเล่นกับลูกมากกว่าค่ะ จะเล่นให้น้องทำนู่นทำนี่ค่ะระบายสี
อ๋อค่ะชื่ออะไรคะ
แม่เพชรค่ะ
แม่เพชร
เป็นแม่ของน้องพอเพียงค่ะ
โอ้น้องพอเพียง
ก็ชอบส่วนใหญ่ก็จะชอบเล่นดินเล่นอะไรที่เสริมพัฒนาของเขาค่ะ
ที่บ้านมีกองดินกองทราย
ใช่ค่ะ แล้วก็ แล้วก็ไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์เท่าไหร่
เยี่ยมเยี่ยม
สวัสดีค่ะแม่แจ็คนะคะ เป็นแม่ของน้องมิลินค่ะ ค่ะทำสอนน้องระบายสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าน้องเป็นคนที่ชอบระบายสีมากเลยค่ะ
คุณยายจัดกี่ครั้งมาแล้วคะคุณ
ตั้งแต่ปีหก หกหนึ่งแล้วค่ะ
ค่ะ
รู้สึกจะตั้งแต่หกหกศูนย์มั้งคะ
อ๋อค่ะก็จัดแบบนี้มาเรื่อยๆเหนื่อยไหมคะคุณนิด
ค่ะ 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 ก็เพื่อเด็กๆค่ะ
เหนื่อย
ในเมื่อศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านล่องห้านำแนวคิด สามดี มาใช้อย่างเนิ่นนานแล้ว เราจะมาฟังความคิดเห็นจากคณะทำงานที่นำแนวคิด สามดี ไปใช้ในครอบครัวและในชุมชน
การดำเนินงานของโครงการสสสเรื่องของมหัศจรรย์สื่อสร้างสรรค์ที่ผ่านมานะ ครับ เราก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลง ก็คือในเรื่องของพัฒนาการของเด็กนะครับจากเดิมเด็กที่เรียนรู้อย่างไม่ถูกวิธีหรือว่าเด็กที่มีพัฒนาการช้า จากการที่ เรียนรู้จากสื่อที่ไม่ถูกต้องนะครับ ปัจจุบันหลังจากที่โครงการของสสสเข้ามานะครับพัฒนาการของเด็กทั้งที่จบการศึกษาจาก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไปนะครับเราก็ไปติดตาม ที่โรงเรียนประถมศึกษาที่เด็กเข้าไปเรียนต่อนะครับ ก็เด็กก็มีพัฒนาการที่ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของความร่วมมือของชุมชนนะครับ จากการเริ่มต้นของท่านผู้นำทั้งทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้บริหารทั้งจากท่านสมาชิกสภาคณะกรรมการแล้วก็ กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ที่ได้ช่วยประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับผู้ปกครอง นะครับก็มีส่วนร่วมมีความร่วมมือจากผู้ปกครองที่ได้เห็นผลของการพัฒนาของเด็กนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีก็อยากให้สสสนะครับได้ส่งเสริมแล้วก็ขยายเครือข่ายแบบนี้ไปในพื้นที่ของตำบลบ้านตอง ครบทั้งสามศูนย์ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทางสสสที่มีโครงการดีๆแบบนี้ให้กับชุมชนและก็ตำบลของเราครับขอบคุณครับ
จากโครงการหรือมุมมองของโครงการสสสที่ เข้าให้โครงการเข้ามาเนี่ยทำให้ก่อเกิดประโยชน์ในชุมชน หลากหลายอยู่นะครับในเรื่องของอย่างเช่นสนามเด็กเล่นบ้านต้นไม้นะครับก็ทำให้ ในชุมชนของเราเนี่ย มี แหล่งเรียนรู้ของเด็กๆนะครับเป็นสนามเด็กเล่นที่ทำให้เด็กเรียนรู้ แบบธรรมชาติครับ แล้วจากโครงการที่กำลังจะให้โครงการต่อเนื่องเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับเพราะว่าจะนำเข้าสู่ ครอบครัว ใหม่ๆที่กำลังส่งลูกหลานเข้ามาจากครอบครัวเก่าๆที่ เราได้ส่งเสริมแล้ว ทำการ ต่อยอดโครงการนั้นก็ถือว่าได้รับผลประโยชน์ เป็นอย่างดีนะครับก็เลยว่าโครงการที่จะนำมาเนี่ยก็จะต่อยอดต่อไปกับครอบครัวของผู้ปกครองเด็กๆที่ กำลังเข้ามาใหม่ในปีการศึกษานี้ครับ
โครงการที่ผ่านมาเราก็ มีส่วนร่วมกับเด็ก และกับผู้ปกครอง เด็กที่เข้ามา เรียนศึกษาสถานศึกษาแห่งนี้ ก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเนาะแล้วก็ ความร่วมมือของผู้ปกครองที่มีต่อ กับ กรรมการศูนย์ต่างๆศูนย์ของเรานะครับก็มีความร่วมมือที่ดี เวลาศูนย์ทำจัดกิจกรรมอะไรก็เข้ามาร่วม เป็นอย่างดีนะครับ แล้วส่วน พัฒนาการของเด็กที่ผ่านมานะครับ ที่เห็นนะครับที่เห็นว่าคือว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้น ในในในเรื่องของ การเล่นมือถือก็มีมีบ้างแต่ลดลงลดลงกว่าเก่าเยอะครับ ส่วนที่มาที่อยู่ในสถานศึกษาอย่างนี้นะเห็นเด็กแล้วก็ภูมิใจแทนว่าเขามี การเรียนรู้นะครับโดยเฉพาะ กับการสื่อการเรียนการสอนที่ทางศูนย์จัดให้ก็ โอเคครับขอบคุณครับ
ศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนบ้านหนองห้า มีการดำเนินงานมา แต่ผมเป็นผู้ช่วย มานานแล้วครับการอบรมมีท่านมีความร่วมมือ ของศูนย์กับประธานผู้นำแต่ละหมู่บ้านครับ ของตำบลบ้านต๋อมโดยท่านประธาน นะครับและท่านรองคณะกรรมการทั้งหลายนะครับ ครับการ ดำเนินงานของ ศูนย์นะครับต่อไปผมก็จะ ร่วมกันพัฒนาศูนย์นะครับร่วมกับ หน่วยงานต่างๆนะครับ ของ ตำบลบ้านต๋อมและหน่วยงานอื่นนะครับ
บทบาทหน้าที่ที่อยู่ในศูนย์เด็กเล็กนี่ก็เป็นกรรมการศูนย์เด็กเล็กช่วยพัฒนา ในด้านการศึกษาต่างๆ กับเด็กๆแล้วก็มีนโยบายร่วมกับไอ้พวกสมาชิกสภา ปรับปรุงศูนย์เด็กเล็กให้มันเจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไป ครับที่ได้เดี๋ยวนี้ก็ได้ไอ้ องค์การสสสมาช่วยสนับสนุนอีกครั้งอีกทีหนึ่ง ก็ได้กระจายเจริญเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นขึ้นไปครับ
ถ้าหากท่านดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ